สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็จะมาเลี้ยงลูกกัน
ใช่
ท่านไหนน่ารักไหม
ชีวิตเซลล์สุดยอดไหมครับ
เราก็ต้องรับสู้กันไปครับ
ทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยโอ้โห
ไงสวัสดีครับหนูชื่อเซลดีอาร์นะครับนี่แต่กล้องมองมองเห็น
น้องดีเอา
น้องดีอาร์นะครับเนี่ยนี่เป็นลูกสาวนะ เป็นลูกสาวผมเองนะครับผมนี่ก็จะดื้อนิดนึง นะครับอ่าวันนี้ผมก็อยู่ที่
ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์
สาขาคลองหลวงอยู่แถวไหนก็คือว่าแถวตลาดไทยวัดธรรมกายว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
นะครับ
เลยขึ้นมาคลองสามขึ้นมาอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท
ตอนนี้ก็สู้ชีวิตมากนะครับลูกก็เลี้ยงรถก็ขายนะครับรีวิวก็ต้องรีวิวรถด้วยนะครับผมก็
ใช่ ทำหลายอย่าง
ก็ควบคู่กันไปนะครับ เราก็ต้องขยันเนาะ
ใช่
เราจะเหนื่อยเหน็ดขนาดไหนเราเลี้ยงลูกได้
แถม จนไม่รู้จะแถมไงแล้วเนี่ย
ได้ อืม เราก็ต้องแบบว่าผสมปนเปไปเลี้ยงลูกด้วยรีวิวรถด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ น่าหนักใจชีวิตเซลล์
ได้ข่าวว่า
นะครับ
อะไรวะ Wildtrak ตัว option เนี่ยแม่งขายดีจริงนะ
ใช่ใช่ใช่เป็น
option เป็นยังไงราคาเดิมมันเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันบาท
แต่เพิ่ม option ไปห้าหมื่น
ใช่ได้ option เหมือนตัวท็อปเลยอ่ะ
อ่าตัวท็อปเลย
ถ้าเพิ่มอีกห้าหมื่นก็เป็นหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาท
มีออป อ่าใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า option ตัวนี้แบบเพิ่มอะไรได้บ้างนะ
เห็นเขาว่าคุ้มนะ
ถ้าคุ้มนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวหนูพาเดี๋ยว หนูดีอาร์จะพาไปดูรถนะคะไปนี่ไป
อ่า
นี่ครับเราไงเฮ้ยพรุ่งนี้ปล่อยสองคันเลยเหรอ
ปล่อยตัว option สองคันเลยครับพรุ่งนี้สีดำ
สองคันไอ้คันหลังพี่ออนใช่ไหมของพี่ออนนะ
ใช่
ที่ไหนอยุธยา
อยุธยาครับผม
อยุธยานะอันนี้ตัว option นะสีดำเป็นสีที่ยอดฮิตนะ
ใช่ครับผม ดุดัน
ไปดู
สีดำ
ไอ้ตัว ล้าน ล้านเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะ มันได้
ก็จะมี
เซ็นเซอร์สี่จุดนี่
ใช่เซ็นเซอร์หน้าหลัง
เซ็นเซอร์สี่จุดนะ
สี่จุดใช่
ไอ้หลังก็มีอยู่แล้ว
หลังมีอยู่แล้วใช่ใช่
อ่าใช่ตัวล้านสี่จะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า
ใช่
ใช่ครับไม่นี่ชี้ดูอาร์ตชี้ดูหน่อยเซ็นเซอร์อ่ะสี่จุดอ่า แล้วก็มีกล่องเรดาร์ด้วยกล่องเรดาร์ด้านล่างเนี่ยกล่องดำๆเนี่ย
นี่ครับผมนี่อ่ากล่องเรดาร์นะครับ
อ่าใช่กล่องดำๆนะ ใช่ตัวล้านสี่ไม่มี
ใช่
แล้วก็นี่กล้องด้านหน้าตรงโลโก้อีก
อ่านี่
อ่าเนี่ยตัวเพิ่ม option นะครับตัวนี้นะ อ่า
แล้วก็นี่เลย
มาดูด้านข้าง
กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศา
กล้องรอบคันนะ ไหนต้องไหน
นี่ครับผมนี่ข้างกระจก
อ่าข้างกระจกนะตรงนี้นะกล้องตรงนี้เฮ้ยแล้วมี blind spot ด้วย blind spot blind spot นะครับมีเฉพาะตัวท็อปอันนี้ก็แถมให้ใช่ครับมี
อ่า ใช่
blind spot เหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่า
เฮ้ยเห็นเขาว่าว่าใช้โทรศัพท์สตาร์ทได้ด้วยอ่ะโอ้โห
ได้ดี
สุดยอด
จริงนะ นี่ครับผมอ่ามาดูคันหลังเนี่ยคันหลังก็สีดำเหมือนกัน
อ่านี่นี่ก็เป็นตัว option เหมือนกัน
option เหมือนกันตัวนี้ขายดีจริงๆนะ
อ่า ใช่
option นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ blind spot จะอยู่ตรงนี้อาร์ตชี้ดูหน่อย นี่นี่ตัวล้านสี่ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวพี่ออนมาดูนะครับ
อ่านี่นี่ นี่นะครับตัว blind spot นี่อ่านี่นี่
นี่ ตัวนี้อ่ะแล้วมาดูด้านหลังนี่ตัวนี้ไฟดังของ Wildtrak จะเป็น แอล อี ดี แล้วแล้วก็มีกล้องตรงนี้ด้วยนี่
อ่า ใช่นี่ครับกล้องเซ็นเซอร์ตรวจจับ
นี่กล้องนี้ครับกล้องตรงนี้ครับผมนี่
อ่า
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลยนี่กล้องตรงนี้อ่า ยังไงครับกล้องสามร้อยหกสิบชัดมากนะกล้องตรงนี้ใช่ชัดมาก
ใช่ชัดมาก
นี่แล้วก็
ก็ถือว่า
ตรงนี้แล้วก็มีกล้องนี้เออคุ้มนะ
คุ้มนะ เป็นตัว option นะเพราะว่าต่างจากตัวท็อปก็คือตัวท็อปมันก็เป็นแค่ขับสองขับสี่ bi-turbo
ใช่
ใช่
แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือว่ามันได้ warranty จากรถไปเลยห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลตัวนี้ครับจบครบจบในที่เดียว
ใช่ ครับเพราะ จะอยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนแต่เครื่องยนต์เท่ากัน
อ่ะ
สองจุดศูนย์เป็น
ใช่
single turbo กับ bi-turbo
ใช่ครับก็อย่างว่าผมก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมจะซื้อภายในปีนี้แน่นอนครับ
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าถือว่า
ใช่ครับ
ซื้อตัวอ่าตีไปล้านห้าล้านห้าหมื่น
อ่ะ ใช่ครับ
เพิ่มอีกห้าหมื่นได้ว่าฟังก์ชันของตัวท็อปมา
อ่ะฟังก์ชันตัวท็อปเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างก็คือมี lane keeping ไม่ให้ออกนอกเลนนะครับแล้วก็มี
อ่า ใช่
Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างนะครับผมตัวนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติด้วยเพิ่มเข้ามากล้องสามร้อยหกสิบองศานี่ค่อนข้างที่จะแบบดีมากเลยครับผม
ใช่ ซิงค์หน้าจอก็ใหญ่เท่ากันกับตัวท็อป
ใช่ครับสิบสองนิ้วใช่ครับผม
สองนิ้วอ่ามาดิจิตอลเป็นสิบนิ้ว
ใช่ครับประมาณนี้
ใช่
โอเคนะก็ประมาณนี้ท่านใดสนใจก็โทรหาตะบีได้นะครับผมแล้วก็โทรหาอาร์ตได้เลย
ใช่ โทรหาผมได้เลยนะครับผม
โอเค bye bye แค่นี้แหละครับผม bye bye